สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเช้าของวันที่ 23 สิงหาคม 2563 ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็จะมาอัปเดตค่ะว่ามีรถคันไหนเข้ามาใหม่บ้าง แล้วคันไหนที่ยังไม่ติดจองนะคะ ก็จะมีคูโบต้า L3008 คันนี้เลยค่ะ ยังไม่ติดจองค่ะคันนี้ สวยๆค่ะคันนี้สวยมาก ยางใหม่4เส้นค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนทันทีเลย คันนี้ใช้งานมาแล้ว 1,900 ชั่วโมงค่ะ ใช้งานมาแล้ว 1,900 ชั่วโมง เครื่องเกียร์ปั๊มแน่นค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย คันนี้ทางร้านเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ลูกหมากลูกปืนแน่นค่ะ น้ำมันเครื่องบอกกองเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยค่ะคันนี้ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานบุกตาช้างค่ะ ใบผานใหม่ค่ะ 3 ใบเลย สวยค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ 2 คันนั้นก็ติดจองแล้วนะคะ เป็น Yanmar 39 แรง แล้วก็คูโบต้า 34 แรงค่ะ ติดจองแล้วค่ะ 2 คันนั้น 30 แรงคันนี้ขายในราคา 239,000 บาทค่ะ 239,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ แล้วคันต่อมาค่ะ เป็น Yanmar 39 แรง Yanmar 39 แรงคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ล้อหน้าให้ใหม่นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ล้อหน้าประมาณ 70-80% ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้ายังใจช่างไปเปลี่ยนให้ค่ะ คันนี้สวยค่ะ ยางหลังเหลือประมาณ 80% ค่ะ ยางหลัง แล้วก็คันนี้เหลือเช็คระบบไฟค่ะ ที่ยังจะเช็คให้ลูกค้า แล้วก็น้ำมันเครื่องหมกกองค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานบุกตา CMT ค่ะ ผานสวยมากค่ะคันนี้ ผานบุก 4 ใบ CMT ค่ะ ของ Yanmar แท้เลย ยางสวยค่ะ ยางหลังเหลือประมาณ 80% ค่ะ แล้วก็ยางหน้า เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่ค่ะ เป็นของโอตานิเลยนะคะ ประมาณ 70% เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคันนี้รอเก็บงานนิดหน่อยก็สวยแล้วค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยน อันนี้มันเป็นแป๊บเหล็ก แล้วก็แป๊บยางเส้นหนึ่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแป๊บเหล็กให้นะคะ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ใช้งานมาแล้ว 3,500 ชั่วโมงค่ะคันนี้เป็นรถไร่ค่ะ รถบ้านเดิมๆเลย มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะเป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผาน บุก 4 ใบตา CMT ค่ะ สวยค่ะ หลังคาก็ไม่มีผุไม่มีแตกค่ะคันนี้ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ ทางร้านก็จะเช็คระบบไฟแล้วก็พวกระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบกกองแล้วก็เช็คจุดรั่วซึมนะคะรถออกจากร้านต้องไม่มีรั่วซึมค่ะ ลูกหมากลูกปืนต้องเช็คค่ะ สวยค่ะคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆค่ะรถไร่ Yanmar 39 แรงคันนี้ขายในราคา 259,000 บาทค่ะ 259,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นสวยๆไปเลยค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนทันทีค่ะคันนี้ ก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเก็บสีให้สวยๆค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาค่ะ ยังไม่ รอเก็บงานอีกนิดหน่อยก็สวยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามค่ะ มีรถหลายรุ่นค่ะ มีทั้งคูโบต้าแล้วก็ยันมาค่ะ ตอนนี้ก็จะมีคูโบต้า L4508 DI Special นะคะ รอเก็บสีนิดหน่อยค่ะ ที่ยังไม่ติดจองแล้วก็ L3408 แล้วก็ คูโบต้า L3008 แล้วก็ยันมาคันนี้ค่ะ ยังไม่ติดจอง 4 คันค่ะตอนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีคูโบต้า L4508 DI ปี 52 เข้ามาอีกคันนึงค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถคูโบต้ายันมารุ่นไหนอยู่ก็โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็จบการนำเสนอรถไถที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มาไม่ถูกหรือว่า อยู่ไกลนะคะ ไม่สามารถมาชมมาเทสรถได้ก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำ 10,000 บาทค่ะ แล้วก็ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรก ค่ะ แล้วก็ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.ค่ะ สามารถขอเอกสาร ยื่นกู้ผ่านธกส.ได้ค่ะ สวยค่ะ มีแต่รถคันสวยๆค่ะ 2 คันนี้ติดจองแล้วนะคะ รอไปส่งลูกค้าที่หน้าค่ะ คันนี้ยังว่างอยู่ค่ะ 30 แรงคันนี้สวยๆเดิมๆเลย แล้วก็ 45 DI Special ค่ะ ก็ยังไม่ติดจองเหมือนกันค่ะ คันนี้ขายในราคา 255,000 บาทเท่านั้นนะคะ 45 DI Special ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 54 ค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ ทางร้านรถไถมือสองก็ขอจบการพรีเซนต์รถไถเพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ